มาฝึกสังเกตความสัมพันธ์และคำนวณตัวเลขกันนะคะ ลองสังเกตความสัมพันธ์ที่กำหนดให้แล้วลองหาคำตอบดู ให้เวลาข้อละ ยี่สิบ วินาทีค่ะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ กำหนดให้ไอศครีม บวกไอศครีมบวกไอศครีมได้ สิบห้า นะคะ และขนมเค้กบวกกับไอศครีมบวกกับไอศครีมได้ ยี่สิบห้า แล้วถามว่าขนมเค้กบวกขนมเค้กบวกไอศครีมจะได้เท่าไหร่คะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ หมดเวลาค่ะ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ มาดูกันว่าที่คิดไว้จะถูกหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือ สามสิบห้า ค่ะ มาดูวิธีคิดนะคะว่าคิดอย่างไรเราจึงได้ สามสิบห้า จากที่กำหนดนะคะ ไอศครีม บวกไอศครีม บวกไอศครีมได้เท่ากับ สิบห้า นะคะ ก็คือเลขอะไรเอ่ยที่บวกกัน สาม ตัวแล้วได้ สิบห้า ก็คือเลขอะไรคะ ห้า นั่นเอง ก็จะได้ ห้า บวก ห้า บวก ห้า จึงจะได้เท่ากับ สิบห้า นะคะ แสดงว่าไอศครีมของเรามีค่าเท่ากับ ห้า ดังนั้นข้อที่สองนะคะ ตรงที่เป็นไอศครีมก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า เช่นเดียวกัน ห้าบวกห้าเป็น สิบ แล้ว ขาดอีกเท่าไหร่จึงเป็น ยี่สิบห้า คะ สิบห้า เก่งมากค่ะ แสดงว่าขนมเค้กของเราก็คือ สิบห้า นั่นเองนะคะ ดังนั้นบรรทัดสุดท้ายที่เป็นคำถามก็จะเป็น สิบห้า บวก สิบห้า ได้ สามสิบ แล้วใช่ไหมคะ บวกอีก ห้า ก็เลยได้เท่ากับ สามสิบห้า นั่นเองนะคะ ใครถูกกันบ้างคะ เก่งมากค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้ววันหลังเรามาเล่นเกมสนุกๆกันแบบนี้นะคะ ได้ใหม่ที่ช่องครูตู่ math ค่ะ สวัสดีค่ะ